สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาปั้นเบนิมารุเป็นร่าง Ultra Max และก็จะสลับเป็นร่าง Hyper Max พร้อมกับการรีวิวไปในตัวด้วยนะครับใน พี วี พี แบบใส่เกียร์เจ็ดดาวสามช่องนะครับผม ซึ่งก็คือครีมอัจฉริยะเลียวนาดช่องอาวุธ เกราะของเอลซ่าช่องป้องกัน และน้ำเต้าชแมนดาวอฟช่องเครื่องแต่งกายนะครับผม บอกเลยว่าเอ่อเมื่อเป็นร่าง Hyper Max แล้วนะครับผม มันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เลยนะครับ โอเค ก็ผมได้ปั้นอ่าไม่ใช่สิอ่าได้เก็บกบนะครับผมกบ Ultra เนี่ยสิบแปดตัวนะครับผมก็เบนี่มารุผมยัดกบ Ultra ใส่ไปแล้วสามตัวนะครับผมก็มันครบยี่สิบ ยี่สิบตัวแล้วแหละครับผมก็เกินมาตัวหนึ่งนะฮะ จะมาปั้นใน ไอ ดี ห้า เลยนะครับ ก็ใช้ ruby นะครับผมประมาณหกสิบ ruby นะครับในการรีกระดานห้องทดลองลับครับผมพอดีว่าอดใจไม่ไหวครับ คือแบบมันใกล้จะถึงแล้วอ่ะเออก็เลยแบบเออแล้วมันก็แบบได้ไงมันได้กบ Ultra ในแร่อ่าในการสุ่มแร่ม่วงเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ครับ มันได้พอดีเลย ก็เลยแบบโอเค กบครบแล้วเดี๋ยวมาปั้นเลยดีกว่านะครับ มา ก็ เอ่อสาเหตุที่ผมปั้นเบนี่มารุนะครับ เพราะว่าอยากจะเอามันเนี่ยมาเป็น damage ธาตุไม้แทนซันลี่หน้าไม้ครับผม คือผมมีซันลี่หน้าไม้ร่าง Hyper Max ครับ แต่ว่า skill มันเจาะไม่เข้าครับ แล้วก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนตัวดูอย่างเช่นเป็นเบนิมารุประมาณเนี้ยครับ ที่ผมยังเหลืออยู่ในทีมนะครับ คือ damage ธาตุไม้ผมมีน้อยมากครับ ก็มีแค่เบนิมารุกับซันลี่หน้าไม้ครับ ก็เลยเลือกที่จะปั้นเบนิมารุนะครับผมมาเป็นตัวเอ่อเป็นตัว damage ธาตุไม้แทนนะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาผสมกันสุดท้ายดีกว่านะครับผมคือขออนุญาตตัดนะ เพราะว่ากว่ามันจะหาวัตถุดิบมาผสมได้คือมัน เสียเวลาไปมากครับ ก็เลยมาตัดถึงตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ เก้าพันแปดร้อย เหรียญนะครับ ก็เสียไปก็ไม่เท่าไหร่ครับผมหาใหม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นร่าง Ultra เวลสองร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับ พลังโจมตีประมาณหนึ่งล้านใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนประมาณนี้ครับ พลังชีวิตประมาณห้าล้านเจ็ดนะครับผมระยะเวลา cooldown เนี่ยก็ประมาณ สี่จุดห้า วินะครับผม cooldown Ranger นะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ อ่า cooldown ปกตินั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวปกติทั่วไปเนาะโอเค นี่ร่าง Ultra Max นะครับผมถือว่าเข้ากับมันอยู่นะ ถือว่าเข้ามากแต่ว่า ผมจะต้องสลับเป็นร่าง hyper ครับเพราะว่ามันจะใช้งานดีครับในร่าง hyper นะถึงแม้ว่าแบบว่า buff barrier มันจะน้อยลงก็เถอะนะครับแต่ผมก็ต้องจำเป็นที่จะที่จะต้องสลับเพราะว่าจะเอาเป็นความสามารถฟื้นพลังนะครับผมในร่าง hyper นะเออมันจะตายยากขึ้นครับผมจะทำและก็มันในร่าง hyper เนี่ยมันจะแร่น้อยลงด้วยครับประมาณนี้นะครับโอเค บอกเลยว่าผมเนี่ย ทีมนี้นะครับจะเป็นทีมที่ผมเอ่อ อ่าคิดว่าเป็นทีมแบบดีมากๆอ่ะนะครับผมเออทีมดีในทีมเป็นทีมที่ดีใน พี วี พี เลยอ่ะนะฮะเอาง่ายๆนะครับเรียบร้อยครับผม เป็นร่าง hyper เรียบร้อยฮะได้ความสามารถฟื้นพลังมากนะครับใช้แร่ธาตุน้อยลงนะครับผมเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับผม โอเค ร่าง hyper เป็นไงบ้างนี่ร่าง hyper ออร่าก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับผม แต่ผมคิดว่า การเคลื่อนไหวของเบนิมารุมันแปลกนะคือตรงแขนข้างขวาของมันน่ะมันเหมือนง่อยๆเลยอะผมไม่รู้นะเออผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับผมขออภัยด้วยนะถ้าใครเป็นตัวแบบเป็นคนที่ชื่นชอบเบนิมารุเลยครับผมขออภัยจริงๆแต่มันแปลกๆอะเหมือนแขนมันแกว่งไปแกว่งมาเหมือนแบบไม่มีแรงอะเออนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไป เอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวละครของมันนะครับ Ranger มันว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผมโอเคอุ้ยตีห้าล้านสี่พลังชีวิตห้าสิบหกล้าน <laughs> ก็เบนิมารุนะครับผมเป็นอ่า ธาตุไม้สายไหวพริบนะครับโจมตีเร็วเคลื่อนที่ปกติครับผม skill หนึ่งของมันเนี่ยมี ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู damage สามสิบเท่านะครับแล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับต่อด้วยลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม skill นี้นะครับกว้าง สามร้อยสามสิบ จุดนะครับเป็น skill ข้ามหลังได้ด้วยนะครับผม ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็สร้าง barrier ในพื้นที่ สาม วินาทีในร่าง hyper เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วินาทีในร่าง hyper ครับผม skill นี้กว้าง สองร้อยแปดสิบ จุดครับผมก็ถือว่าพอได้นะครับผมเอาไว้ buff เอาไว้ buff เพื่อนได้นะครับ buff อมตะเพื่อนได้กับ buff แม่นยำทักษะของเพื่อนได้นะครับ ส่วนความสามารถกลุ่มเนี่ยเป็นอ่ากลุ่มหน่วยหน่วยผจญคนไฟลุกครับผมหรือว่า Fire Force นั่นเองนะฮะก็เป็น buff พลังชีวิตเนาะแต่ว่าผมไม่มีตัวชินละนะครับผมก็ <laughs> เปล่าประโยชน์นะฮะ ส่วนความสามารถอ่า hyper เนี่ยก็เป็นฟื้นพลังฮะก็เหมือนกับโคโลโบเจ็ดบาปกับโคโลโบสลามและก็อื่นๆนะครับผมที่ผมไม่ได้พูดมานะฮะ ตามนี้เลยฮะใช้แร่ประมาณแปดร้อยสี่นะใช้จริงคงจะน้อยกว่านี้อีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยที่เสด็จหลักก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่า damage มันเป็นอ่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ด่าน สี่ร้อยแปด เลยนะคุณผู้ชมนะครับ ก็ผมไม่ได้รีวิวเบดี้มารุนานอยู่นะ เอาตรงๆนะครับผมหลังหลังจากที่มัน มาเกม LINE Rangers นะครับ ก็ นานอยู่นะครับ มา เบดี้มารุ skill สองเรียบร้อยฮะ เห็นไหมมัน buff หน้าป้อมนะครับผม แล้วก็ buff ประจำตำแหน่งนะ skill สองนะฮะอ่า ปึ๊บปึ๊บ skill สอง buff อีกเปี้ยง นี่ แตกหนึ่งแตกเอออุ้ยดอกเดียวเกือบจะเกือบจะหมดหลอดอะไอตัวเขียวๆนะครับ นี่เห็นไหมโอ้ มาฮะ skill ปึ๊บนี่โอ้ยตายนะฮะตายปื้มอีกอ่าเป็นไงเป็นไง damage แรงปอล่าเปี้ยงนี่เห็นไหมครับ มันข้ามหลังนะ มันข้ามหลังนะครับคุณผู้ชมดูดีๆนะ มันข้ามหลังอะเปี้ยงเปี้ยงอีกโอ้โห damage จัดจ้านเปี้ยงโอ้โหอือไปอีกทีนึง <laughs> ขออภัยในมุมกล้องนะครับ ถ้าผมถ้าผมทำให้คุณผู้ชมปวดหัวนะ คือแบบพยายามให้แบบโฟกัสแบบปัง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 แบบเนี้ยเห็นไหม skill มันสะใจมากนี่ข้ามหลังไปสิข้ามหลังไป เออ นี่แหละ นี่แหละที่ผมต้องการนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มี skill อ่าไม่ใช่สิ ถึงแม้ว่ามันจะ skill ของ skill หนึ่งเนี่ย มันจะไม่ทะลุอมตะ แต่ว่ามันเป็น skill ที่ข้ามหลังครับ แถมเอ่อพวก skill เอ่อหนึ่งของมันอ่ะมันมีพวกเอ่อ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ห้ามศัตรูชาร์จทักษะ แล้วก็อะไรอีกอะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม skill นี้นะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะนะครับจำไม่ค่อยได้นะครับผมนี่ครับมียกเลิกผลลัพธ์ buff ห้ามศัตรูใช้ทักษะ แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูครับผมแถม damage สามสิบ เท่าด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าอาศัยให้เพื่อนเนี่ยอาศัยให้ทีมรอบข้างเนี่ยหรือว่าทีม Ranger เราเนี่ยแหละที่มี skill ยกเลิกอมตะนะครับผมอ่ายกเลิกอมตะใส่ศัตรูไป แล้วก็ให้เบนนี่มารุใส่ skill ไปครับ บอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันนะครับมาใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มนะเจ็ดดาวสามช่องนะครับผมคือครีมเลโอนาร์ดผมไม่มีเขี้ยวในการอัพเป็นร่างอ่าผมไม่มีเขี้ยวในการอัพเอ่อ อ่า option สี่เป็น level max ครับต้องขออภัยจริงๆนะฮะโอเคผมซื้อขนนกประมาณนี้แล้วกันนะครับ มา คือตอนนี้นะครับผมเอ่อผมมันจะรีลีกแล้วนะครับในคลิปนี้มันจะรีลีกแล้วซึ่งคะแนนมันเฟอร์ฮะ ก็ต้องสู้ต่อไปฮะผมจะลองสู้กับทีมที่ผมคิดว่าจะสู้ได้นะหรือไม่ก็มีโอกาสชนะนะครับ คือพวกเอ่อแสงมืดเก่งๆแสงมืดแม็กๆหลายตัวเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากจะสู้นะคือแบบมันโหดเกินไปอ่ะเออ โอ้โหทีมนี้ โอ้เอาใหม่ครับขอขอรีอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับผม อ่ะลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับไม่มีตัวบินนะครับผมจะใช้ทีมที่สองแล้วกันนะครับ มีอามาเจรสึนะครับผมเป็นร่าง hyper นะครับมาเสริมทีมด้วยนะครับก็ใครที่ได้ดูคลิปกาชาที่ผมสุ่มไปใน ไอ ดี ห้า นะครับสุ่มกาชาตู้ท่าแสงปีใหม่นะครับก็จะเห็นได้ว่าผมได้อามาเจรสึนะครับกับตัวแสงแสงอีกประมาณสองตัว อ่ะใช้แน่จริงเบนนี่โมโรใช้ประมาณหกร้อยสี่นะครับเปี้ยงนี่อุ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้โอ้ชินโนสเกะกาเตนกับตัวอะไรอีกอ่ะเออมันต้องอย่างนี้สินี่ครับคือแบบคือซารีหน้าไม้ผมอ่ะมันทำเกมแบบนี้ไม่ได้เว้ยคือมันยิง skill แบบหลายทีนะแต่ว่ามันมันแบบเจาะไม่เข้าอ่ะคือแบบเออจริงๆคือผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะนะครับแต่ผมพอมาลองใช้เบนนี่บลูมันรู้สึกว่าแบบเออมันต้องอย่างนี้อ่ะ damage ธาตุไม้มันต้องเป็นอย่างนี้ครับเออ นี่ครับเปี้ยงเปี้ยงอุ้ยทลายแผงหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยเบนนี่มารุเลยฮะเออเป็นไงล่ะโอ้ยทีมผมถึกขึ้นเลยอ่ะเพราะว่าแบบนี่บอลจระเข้เหรอแตกไปดิ <laughs> อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมที่ผมถึกขึ้นแล้วก็มี buff อมตะรัวๆเลยนะครับมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ผมชอบมากเลยเอออย่างนี้หน่อยถึงจะสมเป็น damage ธาตุไม้ที่อ่า อ่าผู้เล่นผู้เล่นกลัวนะฮะเออ ใส่เกียร์เจ็ดดาวสามช่องไงมันก็เลยโหดจัดจ้านแบบนี้นะฮะ <laughs> โอเคเอาว่ะความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วจังหวะนี้มาเดี๋ยวเรามาลองกับเอลซ่าดูครับผมอันนี้ผมไม่ได้ห้าวนะผมทดสอบให้ดูเลยว่าเบเน่มารุมันดีแค่ไหนนะครับผม แต่แต่เอาตามตรงมันก็มีส่วนห้าวบ้างแหละ <laughs> นะครับผมโอเคมาฮะ อ่า ไอ ดี ห้า ผมก็จะสามารถยกระดับทีมได้ดีกว่านี้นะครับผมเออเหลือแค่ธาตุแสงธาตุมืดที่เก่งๆและอย่างเช่นเจสสิก้าดอกไม้วาไลเอ่อโคนี่สล็อตหรือว่าเจมมืดนะครับหรือว่าเป็นมูลชุดเจลลี่นั่นเองนะครับผมโอเคเบนี่มารุเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหแต่ว่าถ้าเกิดว่าเบนี่มารุเนี่ยไปเจอพวกฮิมาวาริหรือว่าพวก damage ธาตุไฟตัวธาตุไฟเนี่ย มันก็เอ่ออาจจะโดน skill ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นตัว damage อ่าไม่ง่ายสิอาจจะโดน skill บ่อยนะครับเพราะว่าเป็นตัวอ่าชนะทางของเบนิมารุนะครับธาตุไฟนะ โอเค แต่ว่าเอลซ่าก็ยังคงเป็นเอลซ่าว่ะคุณผู้ชมมันก็ยังถึกอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค โอ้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  โอ้โหรอบนี้แพ้ฮะรอบนี้แพ้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับ นี่แหละครับคือแบบ คนไทยเขาจะติดเกียร์ถูกนะนี่แหละผมไม่ค่อยอยากตีคนไทยแต่ว่า ก็ต้องจำเป็นต้องตีครับผมเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันตัวละครใน พี พี อ่ะมันผมคิดว่าพอจะตีได้แต่ว่าเรื่องของเกียร์ผมสู้ไม่ไหวครับเอาตรงนะโอเครอบนี้แพ้นะครับผมผมว่าผมแพ้เพราะว่าเกียร์นะครับผมเห็นไหม โอ้โห กับตัวละครแสงมืดนะฮะประมาณนี้ ดูดิ คือช่องกลางกับช่องอาวุธผมไม่ค่อยมีครับผมก็เลยแบบต้องจำใจที่จะต้องตีเพื่อให้ลดคะแนนตัวเองแล้วก็ไปตีกับคนอื่นนะฮะ โอเค อ่ะลองดูทีมนี้เอาละกันนะครับผมมีตัวบินนะครับผมก็จะต้องเอามูลดุริยางออกเอาซัลลี่อัศวินขาวเข้ามานะครับ ก็ skill มันข้ามหลังนะ เห็นได้ชัดเลยว่ารอบแรกที่ผมตีไปนะครับเบนิมารุทำเกมดีมากนะครับผม โอเค รอบนี้เปี้ยงโอ้โหแต่ว่าโอ้มันติดอมตะเหรอคุณผู้ชม คือ skill มันไม่ทะลุอมตะนะมันต้องอาศัยเพื่อนในการแบบยกเลิกอมตะนี่ไงนี่ไงเอาแล้วเริ่มแล้วจังหวะนี้ไปอีกดอกเออโอ้โห skill พลาดครับผม skill พลาดนะฮะไม่เป็นไร รออีกดอกหนึ่งนะฮะรออีกดอกหนึ่งคือสเลน่าไม้อ่ะมันมี skill ทะลุอมตะใช่ไหมครับสเลน่าไม้อ่ะแต่ว่าเบนิมารุมันไม่มีครับนี่แหละข้อต่างของมันนะฮะเออ ปึ๊บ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 นะฮะไปเลยพวกโอ้ผมใช้โอ้โหผมเผลอใช้ step ผิดนะฮะโอเคจังหวะนี้เลยครับผมเบนิมารุทำเกม เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงบอสซีโอหรอเปี้ยงไปอีกดอกไปอีกดอกโอ้โหเบนิมารุใช้ skill ไม่รัวเลยอ่ะเออขออีกดอกหนึ่งเบนิมารุ auto ไปเลยดีกว่า เปี้ยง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 ป้างนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยฮะนี่ผมชอบมากเฮ้ยเกมเล่นเองดีขึ้นว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะ โอเคฮะเดี๋ยวผมค่อยไปดูเกมตั้งรับแล้วกันนะครับในนอกคลิปนี้เนาะเพราะว่าผมเพิ่งปั้นอ่าเป็นร่าง Hyper Max มาเองนะครับ อ่ะทีมนี้ดูแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือว่าคนอื่นนะแต่ว่าเป็นธงคนอื่นนะครับเป็นธงประเทศอื่นไม่ใช่ธงประเทศไทยนะครับ แต่อาจจะแบบแอบก็ได้แบบใช้แบบว่าอยู่คนอยู่ประเทศไทยแต่ว่าใช้ธงอื่นก็ได้ประมาณนั้นมันก็ใช้ได้นะครับโอเคเบนิมารุนะครับผมมาแล้วนะฮะ ปึ๊บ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 เปี้ยงดอกเดียวโอ้โหไม่แตกโอ้โหโดนแบบมันไม่ทะลุอมตะครับคือมันไม่ทะลุอมตะนะครับ เปี้ยงอีกดอกนึงโอ้โหโอ้โหแต่ว่าผมว่าแล้วไงโอ้เกียร์ศัตรูคือแบบเกียร์พีพีอ่าไม่ใช่สิเกียร์ของทีมฝั่งศัตรูอ่ะคือมันดีมากครับ มันดีเกินไปแล้วอ่ะเนี่ยโอเคผมแพ้ฮะผมแพ้รอบนี้ผมแพ้นะ แต่ว่ามันถึกดีนะเบนนี่มารุมันถึกดีฮะเพียงแต่ว่า skill มันไม่ทะลุแค่นั้นเองนะฮะ เนี่ยโอ้โหเอลซ่าก็ยังคงเป็นเอลซ่าว่ะคุณผู้ชม เอลซ่าก็ยังคงเป็นเอลซ่าว่ะผมยอมรับเลยนะครับ โอเคครับรอบนี้แพ้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวเบนิมารุนะครับผมร่าง Hyper Max นะใส่เกียร์จัดเต็มแบบนี้นะครับก็ เอ่อพอจะดูได้อยู่เนาะนะครับผมว่าเอ่อมันเป็นยังไงบ้างใน PVP นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ Ranger ของพรรคพวกทีมเราเนี่ยไม่ได้มีแบบเอ่อไม่สามารถยกเลิกมาตะของศัตรูได้เนี่ยเบนิมารุก็จะแบบ damage ก็ไม่เข้าเลยครับผมเอาตรงๆนะฮะก็ต้องอาศัยพรรคพวกดีๆเนาะแล้วก็ทีมรอบข้างดีๆนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตเดมินนาบ๊ายบายครับผม